สวัสดีครับคุณพ่อครับ รูปนามทางตา สู่ทางใจ รวดเร็วมาก ขอให้คุณพ่อช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยครับ
คือที่อธิบายนี้ไม่ใช่พูดเอาเองตามความคิดของตัวนะ แต่ยึดถือพระไตรปิฎกเนี่ย ฉบับมหามกุฏเล่มที่75หน้า243เนี่ย เป็นอัฏฐสาลินีอัตถกถา จิตตปาทกัน ธรรมสังคินี ธรรมสังคณีธรรมสังคณีเนี่ยท่านกล่าวอย่างนี้ ในเมื่อรูปารมณ์ สีวโนหรือรูป มากระทบจักขุประสาทแล้ว มาสู่คลองมโนทวาร ในขณะนั้นทันที คือเป็นทวารคู่ทางตาก็ต้องสู่ทางใจทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายเนี่ยปัญจทวารเนี่ย รูปนามเกิดดับไปแล้วทางปัญจทวารเนี่ยนะ จะต้องมาเกิดดับต่อทางใจหลายวาระเนี่ยท่านอุปมาเหมือนอย่างว่า นกบินมาทางอากาศ เกาะกิ่งไม้ใช่ไหม เงาของนก ก็กระทบแผ่นดินทันที พื้นนกเกาะกิ่งไม้เนี่ยเงาของนก ก็กระทบแผ่นดินทันทีคือขณะเดียวกันเลย เร็วรวดเร็วมากๆเพราะฉะนั้น ทางตาสู่ทางใจอย่างเราเห็นเนี่ยเรามองไปเนี่ยนะ เราเห็นพัดลมใช่ไหม ทางตาเนี่ยที่จริงมีเพียงสีกับเห็น ยังไม่มีรูปร่างสันฐานแต่เราจำได้ตามที่แม่เคยสอนใช่ไหมว่าอย่างเงี้ยเขาเรียกพัดลมก็เราก็เลยคิดอ้อนี่พัดลมอันนี้ทางใจแล้ว เพราะทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายเนี่ย เราคิดไม่ได้ อย่างเช่นกลางคืนเนี่ยนะยกตัวอย่าง อย่างเช่นกลางคืนเนี่ยเราเดิน เราไม่ได้เปิดไฟอ่ะเดินมามืดๆเนี่ย เราเหยียบอะไรไม่รู้เราไม่ได้ใส่รองเท้าใช่ไหมเพราะอยู่ในบ้านพื้นหินอ่อนเนี่ย เราเหยียบอะไรไม่รู้แข็งแข็งเอ๊ะเราก็ไม่รู้นี่อะไรแข็งแข็งคือทางกายทวารเนี่ย มันมีสภาพธรรมคือแข็งกับรู้แข็ง แข็งเป็นรูปรู้แข็งเป็นนาม และขณะนั้นถ้าจะให้ละเอียดนอกจากแข็งแล้วยังมีตึงด้วย มีตึงกับรู้ตึงตึงเป็นรูปรู้ตึงเป็นนาม พอฉายไฟดูอ๋อจึงรู้ทางใจ ว่ายางลบนี่เองใช่ไหมนี่ไง คือทางปัญจทวารเนี่ย เกิดดับไปแล้วมีภวังค์ขั้นต้องมาเกิดดับต่อทางใจหลายวาระ ดุจนกเกาะกิ่งไม้ เงาของนก ก็กระทบแผ่นดินทันที รวดเร็วมากๆจับเวลาไม่ได้ชาวพุทธจะต้องเข้าใจเรื่องนี้นะ ไม่ฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็มองไปเห็นพัดลม เห็นคน เห็นผิดในอริยวินัยนะ ชื่อว่าเห็นผิด เห็นผิดในอริยวินัยคือยังละสักกายทิฏฐิ เห็นผิดเป็นตัวตนสัตว์บุคคลไม่ได้และพระพุทธเจ้าตรัสในสัตติสูตร สิ่งที่ต้องละก่อนคือสักกายทิฏฐิความเห็นผิดเป็นตัวตนสัตว์บุคคลสรรพสิ่งของเช่นเราเห็นเป็นพัดลม เราก็พิจารณาลงไปทันทีสีเห็น รู้ทางใจไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับ